สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พวกเรา DEK-NER เจอกันอีกแล้วใน
หนึ่ง
อี พี สองนะคะ ตอนนี้เราก็คือ มา <laughs> มาอยู่
เดินเล่นที่ถนนคนเดินตรงสะพานมอญสังขละบุรี
ใช่ ซึ่งวันเนี้ยเรากินข้าวกันไปมื้อเดียว เราก็เลยจะมาหาอะไรกินกัน
ใช่หิวมากคือส่วนใหญ่อาหารอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ที่คนภาคกลางเขากินกัน
น่ากินอ่ะ อืม เรื่อง
นี่นะคะ
เราจะมาลองชิมนะคะ
เมี่ยงคำ
อ๋อ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมันคือขนมถั่วของ อ๋อ
อันเท่าไหร่คะ นี่ได้มาแล้วนะ
มาเด้อ
ทองโยะทองโยะทองโยะทอดกับทองโยะนึ่ง
เออนี่จะเป็นไส้ถั่วเหลือง
ชื่อน้องซาลาเปาทอด คือ กากใหญ่
ไม่มันสะท้อน
เออเหรอ
ของเรามันเหมือนน้อยน้อย
ใช่ของเราไม่เยอะ
ไม้ละบาทครับ
อันนี้เราจะถึงสะพานแล้วครับ แค่ตรงนี้เอง นี่ก็จะมีของขายอีกแล้ว มีร้านอาหารด้วย อาหารตามสั่ง นี่เราถึงแล้วครับ สะพานมอญตอนกลางคืนครับ
เป็นยังไงครับไฟเหลืองเหมือนอยู่แล้วไก่เลย
ไฟเหลืองเลยครับ ถ่ายแล้วจะสวยไหม เดินกันระวังระวังนะ นี่
ครับกลับที่พักแล้วครับ เดินไม่ไหวแล้วครับ เอาลังซาเล้งครับผม นั่งนะครับ ไปเพื่อนวะ อยู่นี่
ตอนนี้
สวัสดีตอนเช้า
เช้าแล้วกี่โมงประมาณหกโมง
หกโมงหกโมงเช้า
เราก็จะไปใส่บาตรที่สะพาน
ใช่แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกันเป็นชุดพื้นเมืองของที่นี่นะคะ
ใช่ ขึ้นข้างบนครับ มีรถ
แต่ยังไม่รู้ว่าชุดที่ไปเช่าจะเป็นยังไงนะต้องไปดู
คือ ใช่เดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยวไปหาก่อน
อืม
ไปแล้วจ้า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปใส่บาตรกัน ฝั่งนู้น ไปเลยค่ะ
ระวังนะจ๊ะ
คนเยอะมากคนเยอะมาก
พี่คะซื้อดอกไม้ไหมคะซื้อดอกไม้ไปตากบาตรได้นะคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วแล้วเราก็ จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งไปรอใส่บาตร
คนเยอะ
คนมากมากมาก
เออวันนี้มาคนเยอะอะ
ไม่ใช่ว่าเดินเรียบร้อยนะคือกระโปรง
กระโปรงมัน แล้วก็คือกลัวด้วยประเด็น
มาแล้วสวยมาแล้ว
มาแล้วสวยมาแล้วล่อ โอ้ย <laughs> เอาแล้ว พี่นก พี่นกจะสวยแล้ว
เอาบางๆได้ไหมอะ
สะบัดนี่ไงเขาสะบัดเป็น
เอาบางๆได้ไหม
เขาระดับไหนแล้ว น่ารักโอ้สวยเลยอ่ะ โอ้โห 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 สวยอ่ะ สวยไหม สวยไหม พี่ พี่สวยไหม สวย
เอาตังค์
นี่เขาก็ยังยืนต่อแถวใส่บาตรกัน เรื่อยๆยาวๆเลย อืม
เหมือนสะพานนะมั้งเขาว่านะ
อืม
เหลืองนี่คือชุดอะไรอ่ะ
ข้าวข้างในเป็นข้าวสวย
ตอนนี้เรากำลังเดินหาของกินครับ ร้านนี้เราเจอแล้วร้านนี้จ้า ร้านนี้เลยจ้า อุ้ยมีปิ้งย่างด้วย
ถึงร้านที่เราจะกินกันแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็อืม ชื่อร้านโจ๊กน้องงองมาเงยละอ่างหรือเปล่า
เดี๋ยวให้แนทสั่งสั่งเมนูเป็นภาษาของที่นี่นะคะ อย่างเช่น เอ่อ โจ๊ก โจ๊ก
เราว่าจะกินเปิ้ลดัดเกิด แล้วก
ไข่ลวกไข่ลวก
็ เราว่าจะเอาพม่าจานกาวจืดก็จืดนะ หรือว่า
ขนมปังปิ้งขนมปังปิ้ง
อีจับเป้ยอ๋อขนมปังปิ้งกวานปอนปลาร้าอืมข้าวราดแกงเปิ่นขวอันนี้อะไรกิ๊กขนมจีบ
กวนกวนจิ๊บกวนกวนจิ๊บ
กวาน
กวนจิ๊บ
จิ๊บกอกเช่า
ภาษาเขาน่ารักมากเลยอ่ะดี
ดูน้ำก่อน เราอยาก
คือดีตรงที่ว่าเขาบรรยายอันนี้ด้วย
เออภาษาไทย
บาใช่บรรยายภาษาเขาภาษาภาษาไทยให้ในเมนูอาหาร
เราเอา แบบอืมเหี่ยวเหี่ยวโยนโยนเหมือนเหมือนนั่งช้าง
หวานนม
อืม
หวานหวานตัดขาครับ
อันนี้ก็ชาพม่า อันนี้ท้องโก
เออมันก็อร่อยอ่ะ
อิ่ม เรากำลังจะเดินกลับ
แล้วก็เอาชุดไปคืนนะคะ แล้วก็จะไปนั่งเรือชมวัดกัน
ไปวัดอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้
เรากำลังจะขึ้นเรือไปวัด วัดเอ่อ อะไรวิเวกอะไรก็ไม่รู้
วิเววิการามอะไรสักอย่าง
สามวัดอะสามวัดอะ
สีแล้วก็วัดศรีสมเด็จ แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้
เราเหมาเรือไปห้าคน เหมาเรือแล้วสามารถเดินเล่นบนเรือได้
แล้วค่ะถึงแล้ว
โอเค แม่เรื่องของ
สวยนะบรรยากาศรอบๆมันสวย
แม่ไปเขาของกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันนะคะแต่ว่า
ยังไม่รู้
ไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไร ชื่อวัดชื่อว่าอะไรไม่รู้
ยังไม่รู้เลย นี่มาเที่ยวแบบไม่รู้อะไรเลย
นะคะชุดละยี่สิบบาทค่ะข้างบนไม่มีขายนะคะ
เล็กน้อยมากดูดูบันไดสิ เขาคิชฌกูฏก็ไปมาแล้ว
ทุกคนเมื่อกี้แอบฟังน้องที่ ที่ เป็นคล้ายๆมัคคุเทศก์อ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยที่เลี้ยงหินกันอ่ะ มีความเชื่อก็คือว่าถ้าเลี้ยงได้สามก้อนเนี่ยจะสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าได้ห้าก้อนเนี่ยจะเออชีวิตยืนยาว เรายังไม่ได้ลองเลี้ยงเลยว่า เราจะเลี้ยงได้ไหม ถึงอีกที่แล้วนะคะ อันนี้เป็น เอ่อวัดหลวงพ่ออุตตมะที่เป็นวัดเก่าก่อนที่จะย้ายขึ้นไปข้างบนนะ
โบสถ์วัดนี้ก็จะชื่อโบสถ์วัดวังวิเวการามค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ของชาวมอญค่ะ ส่วนโบสถ์วัดสมเด็จก็จะอยู่ฝั่งด้านโน้นค่ะ ก็จะเป็นของชาวไทยค่ะ
อ๋อที่ไปเมื่อกี้
ส่วนโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามก็จะอยู่ฝั่งด้านโน้นค่ะ เป็นของชาวกะเหรี่ยงค่ะ
นี่ตอนนี้วัดที่นี่ก็ต้องออกมาไหว้ข้างนอกก่อนนะคะ เพราะว่าเกิดถล่มฝั่งนี้ แล้วทีนี้เขาก็เลยต้องซ่อมอ่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ เพราะว่ามันอันตราย ก็เลยต้อง ออกมาไหว้ข้างนอกก่อนนะคะ
คนลุงเขาบอกว่าเขาเคยบวชวัดนี้ แล้วบันไดเนี้ยมีทั้งหมดเก้าสิบขั้น
โอ้แปลว่าอันเนี้ยอยู่บนเขาถึงไม่ท่วมใช่ไหม
ใช่แล้วทีนี้เขาสร้างเขื่อนทั้งหมดเนี่ยก็เลยท่วมพร้อมกันหมด
ใช่แล้ว อันเนี้ยบันไดอันเนี้ยทุกคน
นั่นน่ะดิ
ต้นไม้กี่ต้นต่อกันไม่รู้สี่ห้า
แล้วมันสูงอ่ะ
ตอนนี้เราก็ อยู่กันที่วัดวังวิเวการามของหลวงพ่ออุตตม เรามาไหว้พระก่อนแล้วเราค่อยไปดูดูเจดีย์
สีทอง โอ้ทุกคนดู มันสูงมากมองไม่เห็นเป็นสีทองเลย
ถึงน้ำตกแล้วค่ะแล้วก็กลับ
เข้า เข้าไป
ก็เล่นน้ำไม่ได้
ไม่ได้เลยแม้แต่เอาเท้าจุ่มก็ไม่ได้
สี่สิบบาทนะคะดิจ้า กลับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราพวกเราก็จะต้อง
ลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
subscribe
และอย่าลืมกด
กระดิ่ง
<laughs> อาจจะไม่ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายนกบ๊ายบายด้วย
ปิดกล้องเลย